ดีน้องนิวเนาะค่ะเนาะ
บสวัสดีครับน้องนิวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทำไมถึงอยากออกใช่ไหมวันนี้
ครับ อยากบอกครับแนวทาง อยากให้ FC ได้ด้วยกันเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าฝันดีค่ะ
อืม
ครับ
คือน้องนิวคืออยากบอกทางช่องแต่เมื่อวานแล้วนะฮะแต่ฝนตกเนาะน้องนิวเนาะ
ฝนตกครับ
วันนี้ก็เลยเก็บทรงไม่อยู่เลย
เก็บทรงไม่อยู่ วันนี้ฝนตกเหมือนเดิมครับ
ยังไงก็ต้องได้บอกว่าสิ
ตก ครับ
ตกกะสร้างแมันบ่มื้อนี้
ก็มี FC หลายคนถามหาอยู่เนาะแนวทาง
อ่า
ครับนี่ก็มีคนโทรมาถามอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ลงช่องให้ดูว่ามีแต่แนวทางอันเก่าๆเลยครับที่ปล่อยไป
อืมไอตัวนี้ล่าสุดเลยใช่ไหมน้องนิว
อันนี้ล่าสุดครับฝัน เอาความฝันเหมือนเดิมนี่แหละครับ
ครับ
ความฝันตั้งแต่ตอนงวดที่ปล่อยไปก็035นั่นเป็นเลขพวงกุญแจรถครับ
อืม
พวงกุญแจรถ
ครับ
เป็นเลขท้ายของพวงกุญแจรถ มันมีเลข46แล้วก็035แต่46มันออกไปแล้วครับก็เลยเอาเป็น035ครับ แล้วก็แนวทางต่อมาก็ตามมาเนี่ยครับ ตามเลขตัวเก่า
ครับ
เลขตัวเก่าที่ว่า ผู้หญิงผมยาวมาให้นะครับผม576ก็ยังตามอยู่เหมือนเดิมครับ
อืม
เพราะว่าเวลาที่หายแนวทางไปมันชอบออกตามก้นเนาะก็เลยว่าเอากันไว้เผื่อว่ามันตามมาออกงวดนี้ครับเพราะงวดที่แล้วมันไม่ได้ออกเนาะงวดที่แล้วมันไปออก46ที่หายไป456นะครับ
ครับ ครับผม
ก็เลยว่ายังตามอยู่เพราะปกติเวลาหายไปมันชอบออกตามก้น
อืม
กันไว้ ก็แนวทางล่าสุดนี่ฝันแล้วครับ ฝันว่า ไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับ ไปด้วยกัน4คนครับ มีเบิกทรัพย์แล้วก็มีเสียโอปอครับ
อืม
แล้วก็มีตัวผมนะแล้วก็มีเจ๊น้อง
อ่า อ่า
นั่งรถไปด้วยกัน นั่งรถตู้ครับ
นั่งรถตู้
ไม่ใช่รถตู้รถเก๋ง
รถเก๋ง
แต่คนนั่งอยู่ในรถไม่เห็นรถครับว่าเป็นรถคันไหนรู้แต่ว่าเป็นรถเก๋ง
อ่า
ไปถึงทางเข้าไปนี่มีแต่หลุมครับมีแต่หลุมแล้วก็มีแต่ป่าข้างทาง แล้วก็ไปจอดรับพระธุดงค์ครับ แต่ยังไม่เห็นพระนะตอนนั้นไปจอดรับพระธุดงค์แล้วทีนี้เจ๊น้องปวดท้องครับลงไปเข้าห้องน้ำที่นี่
อืม ครับ
ไม่รอครับคือผมก็นั่งอยู่ในรถเนาะ ที่นี่ก็รีบไปทำข่าวในความฝัน
อืม
ที่นี่เสี่ยวปอครับเบิกทราบกับผมก็ขี่รถออกไปก่อนเลย
โอ้ทิ้งเจ๊น้องไว้เลย
ทิ้งเจ๊น้องไว้เลยเจ๊น้องก็ยังอยู่ในห้องน้ำยังไม่ออกมาเลย
เอ้า ครับ
ถิ่มก่อยตัวเนี่ย
ครับ
อืม
ทีนี้ผมก็เปิดประตูแง้มมาดูมันทำอะไรอยู่มาทำไมมันไม่ออกมาสักที
อ่ะ
ครับผมก็แง้มประตูทีนี้เห็นแต่วิ่งออกมา เสี่ยวปอครับก็ขับรถชะลอชะลอนะครับชะลอชะลอไปเรื่อยๆรอให้เจ๊น้องวิ่งตามมา
อืม
ครับเจ๊น้องก็วิ่งตามมา ที่นี่ก่อนที่ว่าเจ๊น้องจะขึ้นน่ะ ระหว่างนั้นน่ะรับพระธุดงค์มาเลยครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระธุดงค์รูปไหนนะ รู้แต่ว่าเป็นพระธุดงค์ผ้าเหลืองครับคือขึ้นรถมาด้วยขึ้นรถมากับเสี่ยวปอกับเบิกทรัพย์ก็ขึ้นมากับผมด้วย
โอ้ โอ้ ครับเต็มพอดีเลย
เต็มพอดีเลยครับแต่ไม่รู้อัดกันอยู่ยังไงเนาะ5คนเจ๊น้องก็ขึ้นมาด้วย
ครับ อ่า อ่า
พอไปถึงที่ทำคลิปปั๊บ พระธุดงค์บอกไปดูดูหลังรถมีอะไร
อืม
ครับไปดูดูหลังรถมีอะไรครับผมเดินกะว่าจะเดินลงมาเอาขากล้องนี่แหละครับ เห็นเลขนี้ลอยออกจากทะเบียนรถ ครับตัวเลขมันลอยออกจากทะเบียนรถครับ
อืม
สีแดงเหมือนเดิมเลย
โอ
ครั้บ ตัวเลขลอยออกจากทะเบียนรถ
ตัวไหนครับน้องนิวครับ
433ครับ
433
ใช่ครับ
อ
คือว่ามันจะลอยืวูบออกมาเลย
ม
วูบออกมาจากทะเบียนรถเลยครับ
โอ้433นะครับ FC ครับ
ใช่ครับ 433
อืม
คือตัวเลขมันจะลอยออกมาจากทะเบียนครับ
ครับ
เห็นชัดแจ๋วเลยครับ
433 เห็นชัดเลยนะครับ
ครับ
คือพระธุดงค์เนี่ยบอกให้ไปดูที่ป้ายทะเบียนรถ
ใช่ครับบอกไปดูดูหลังรถมีอะไรมาครับ
อ่า
คือในความฝันผมก็จะเดินลงมาเอากล้องนี่แหละขากล้องนี่แหละครับพอไปถึงแล้วจะไปถ่ายคลิปใช่ไหม
ครับ
ที่พระธุดงค์บอกว่ามาดูดู
ครับ
ข้างหลังรถมีอะไร ผมก็เลยเดินลงมาดูครับ
อ่า
ที่นี่เห็นตัวเลขในป้ายทะเบียนเลย
ครับ
433
433
ครับ
สามตัวตรงเลย
ครับ433 3ตัวตรง
หางเดียวเลยใช่ไหมน้องนิว
ครับ ทะเบียนรถแต่รถเป็นรถเก๋ง
แต่ไม่รู้รถใครไม่มีทะเบียน
ใช่ครับ
หรือว่าไง
มีทะเบียนแต่ว่าเป็นทะเบียนใน433นี่นะครับ
อ๋อ
เป็นเลข แต่ไม่รู้ว่าเป็นรถใครครับเพราะว่าตัวผมก็นั่งอยู่ในรถเนาะ
433 ครับ
พอตอนเดินลงมาเปิดท้ายรถก็ไม่เห็นเลยว่าเป็นรถใครในความฝันนะ
ครับ อืมแต่ไม่รู้ว่ารถใคร
ครับไม่รู้ว่ารถใครแต่ว่า
แสดงว่าพระธุดงค์มาบอกนะครับ แล้วผีผมยาวผู้หญิงผมยาวยังมาบอกอยู่ไหมเดี๋ยวนี้ ฝันเห็นไหม
ไม่เห็นนะไม่ฝันเห็นแล้วครับ
โอ้
เพราะว่า เพิ่นเขามาบอกงวดที่แล้วเนาะ576มันก็ยังไม่ออกเนาะ576ที่เขามาบอก
ครับก็ยังตามอยู่ใช่ไหมน้องนิว
ครับตามอยู่576เนี่ยนะครับ
ครับ ส่วนรอบนี้คือเห็นตัวแดงเลยสามตัว
ครับ
433
ครับเลขมันลอยมาเลยครับมันสปริงครับขึ้นมาเลย
โค้งสุดท้าย
โอ้ มันลอยขึ้นมาเลยเหรอ
มันลอยขึ้นมาเลยครับ
ตัวใดก็ค่ะ
มันเป็นมันสปริง433ครับ
433แดงเลยแมันบ่ตัวนี้
แดงแดงครับแดงเหมือนเดิม
สี่
มันลอยขึ้นมาเลยลอยขึ้นมา
ลอยไหมเห็นจะๆเลย
ครับลอยมาเห็นจ้าๆเลยครับ
อ๋อ
ก็กำลังจะเปิดเนี่ย มันก็ลอยขึ้นมาเลย
โอ้
อืม
ความฝันเนาะในความฝัน
ครับ
พระธุดงค์เขาก็บอกเนาะ
โอ้
กี่งวดแล้วน้องนิวถูกมานี่
5-6 งวดครับ
หกงวด
ครับ6 งวด
หกงวดแล้วนะครับสำหรับน้องนิวนะครับผม
ครับ
ก็มี FC ขอมาเยอะเนาะ
ครับ
เมื่อนี้โค้งสุดท้ายก็เอาตัวเน้นเลยค่ะ433แล้วก็ตัวใดอีกค่ะที่เน้น
576ก็ได้ครับเพราะเป็นผู้หญิงผมยาวมาบอกเนาะแต่มันก็ยังไม่ออก576
ครับ
576
ครับ
ของน้องนิวจะมี433 576แล้วตัวไหนอีก
035ครับเป็น
035นี่คือมาจากไหน
พวง กุญแจรถครับ 035
พวงกุญแจรถ
ครับ
นะครับ
เน้นตัวใดค่ะบัดนี้
อืม เน้นตัวไหนเป็นพิเศษ
เน้น 43เนี่ยนะครับ43
43
433นี่เนาะ
ครับ
ตัดเล่นเอาเนาะ
ครับตัดเลนเอาครับ
สองตัว43
ครับถ้า43ก็ได้
4333นี่นะครับ สำหรับ
พิเศษเนาะค่ะโค้งสุดท้าย
เพราะว่า576นี่ก็ยังไม่ออกนะที่ผู้หญิงมาบอกเพราะปกติที่เขามาบอกมันก็จะออกใช่ไหม
ครับผม
ออก 2-3งวดติด แต่ว่า ยังไม่ออกไปออกความฝันผม
อันนี้คือสองตัวเน้น43แล้วก็ตัวเน้นตัวใดอีกค่ะ
เอาที่ผู้หญิงบอกก็ได้ครับ576
576อ๋อคือฝันชุดเก่าใช่ไหม576เนี่ยครับ
57
ใช่ครับ
งวดที่แล้วแต่ยังตามอยู่
สองตัวเลยค่ะ
ตามอยู่ครับ สองตัวเป็น57ก็ได้ครับ
เน้น57เนาะ ค่ะมือนี้มันโค้งสุดท้ายก็เลยขอตัวเน้นพิเศษนะคะ
ครับ
ทำนี่เนาะ
ครับสำหรับ
เอายกแม่บัดนี่
ครับเอา
FC ตัดเอาสองตัวก็ได้
ดูตัวเลขนะครับของน้องนิวนะฮะ เป็นแนวทางนะครับเป็นความฝัน ส่วนมากจะเป็นความฝันนะน้องนิวเนาะ
ครับเป็นความฝัน
ครับ
433 43 576 57เนาะค่ะแล้วก็035กุญแจเลขกุญแจเนาะ
ครับ
ครับเลขกุญแจ035แต่ในพวงกุญแจก็มี46เลยครับ46035แต่46มันออกไปแล้วเนาะ
ครับก็
กลับมาทางนี้จักหน่อยบัน FC จดไว้เด้อค่ะเป็นแนวทาง
เป็นความฝันของน้องนิวนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความฝันแต่ว่ากระถือมาตลอดเนาะ
ครับ
เขาดูคือกันสำหรับน้องนิวจิตสัมผัสนะคะ
หกงวดแล้วครับหกงวดแล้ว
6 งวด
ค่ะงวดนี้ก็ให้ปังอีกเด้อน้องนิวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ FC ชอบจังตามเด้อค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องนิวคร
ครับผัมขอบคุณครับ
บขอบคุณครับผม